สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะพาไปเรียนรู้สนุกคิดกับการเรียงลำดับเหตุการณ์ตอนที่ 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันค่ะ เรื่องการแก้ไขปัญหาโดยการเขียนบอกเล่า จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ 1. บอกลำดับเหตุการณ์การแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าได้ 2. เล่าเรื่องเหตุการณ์และแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าได้ 3. มีความตั้งใจและใฝ่เรียนรู้ การแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่า เพื่อนๆ ถึงโรงเรียนแล้ว การไปโรงเรียนโดยการเขียนบอกเล่า ขั้นตอนที่ 1 ตื่นนอนตอนเช้า ขั้นตอนที่ 2 อาบน้ำแปรงฟัน ขั้นตอนที่ 3 แต่งตัว ขั้นตอนที่ 4 รับประทานอาหารเช้า และขั้นตอนที่ 5 ขึ้นรถไปโรงเรียนค่ะ สถานการณ์ ปลูกต้นไม้ คุณครูให้นักเรียนไปปลูกต้นไม้ที่บ้าน โดยให้ทำตามขั้นตอนที่คุณครูสาธิตให้ดู ในชั่วโมงเรียน และสัปดาห์หน้านำมาส่งคุณครูค่ะ จากนั้นลิปดาก็ปลูกต้นไม้เองที่บ้าน จนกระทั่ง ช่วยด้วย ต้นไม้ที่ลิปดาปลูกไว้ตายหมดทำไงดี ลิปดาทำตามที่คุณครูสอนไว้หรือเปล่า ว้าย แย่แล้ว ลิปดาไม่ได้ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนเลย แล้วลิปดาจะต้องทำยังไง ถึงจะได้ต้นไม้ที่สวยงามล่ะคะ ลิปดาจะต้องจัดลำดับขั้นตอนการปลูกต้นไม้อย่างละเอียด เพื่อต้นไม้ของลิปดาจะได้เป็นไปตามผลลัพธ์ที่คาดหวังไว้ โดยทำดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมกระถาง ขั้นตอนที่ 2 ใส่แกลบเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 3 ใส่ดินลงไปเกือบเต็ม ขั้นตอนที่ 4 ใส่เมล็ดพืชที่ต้องการปลูก ขั้นตอนที่ 5 ใส่ดินให้เต็ม ขั้นตอนที่ 6 รดน้ำทั้งเช้าและเย็น ขั้นตอนที่ 7 นำไปวางบริเวณที่มีแสงแดด และขั้นตอนที่ 8 รอจนพืชเจริญเติบโตค่ะ เราไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะ ให้เด็กๆดูข้อความที่กำหนดให้ แล้วบอกว่าข้อความที่ไหนควรทำก่อน แล้วข้อความอะไรที่ควรทำทีหลังนะคะ หมายเลข 1 คือทำก่อน และหมายเลข 2 คือทำทีหลังนะคะ ระหว่างใส่ถ่านกับเปิดไฟฉาย เด็กๆคิดว่าควรทำสิ่งใดก่อนคะ จับเวลาค่ะเฉลยค่ะ คำตอบคือ ต้องใส่ถ่านเป็นอันดับ 1 นะคะ แล้วก็ค่อยเปิดไฟฉายค่ะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 2 ระหว่างดื่มน้ำอัดลมกับเปิดกระป๋อง ควรทำสิ่งใดก่อนคะ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะคำตอบคือ ต้องเปิดกระป๋องก่อนนะคะ ถึงจะดื่มน้ำอัดลมได้นะคะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 3 ระหว่างเปิดเตาแก๊สกับทำไข่เจียว ควรทำสิ่งใดก่อนคะ จับเวลาค่ะ เฉลยคือ เปิดเตาแก๊สก่อนแล้วถึงจะทำไข่เจียวได้นะคะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ระหว่างใส่เสื้อชูชีพกับลงเล่นน้ำควรทำสิ่งใดก่อนคะ จับเวลาค่ะ คำตอบคือ ใส่เสื้อชูชีพก่อนนะคะ ถึงจะลงเล่นน้ำได้ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการจมน้ำนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ระหว่างตากผ้ากับซักผ้าควรทำสิ่งใดก่อนค่ะ จับเวลาค่ะ คำตอบคือ ซักผ้าก่อนแล้วค่อยตากผ้านะคะ เราไปดูเกร็ดน่ารู้กันก่อนเลยนะคะ อัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน และปฏิบัติตามขั้นตอนแล้วได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องค่ะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย คำศัพท์ที่ 1 กระทัดรัด หมายถึง รวบรัด สั้นแต่ได้ใจความ คำศัพท์ที่ 2 สาธิต หมายถึง แสดงเป็นตัวอย่าง คำศัพท์ที่ 3 แกลบ หมายถึง เปลือกข้าวที่สีหรือตำแตกออกจากเมล็ดข้าว คำศัพท์ที่ 4 เจริญเติบโต หมายถึง การเพิ่มความสูง เพิ่มขนาด และมีการเปลี่ยนแปลงอวัยวะต่างๆ ไปตามขั้นตอนของพืชนั้นๆ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ